สวัสดีครับ อยู่กับผม อีกแล้วนะครับ BAS Gamer ครับ อาจจะทำคลิป GTA เป็นคลิปแรกนะครับ ผมก็ขอช่วยทุกคนช่วยกดติดตามหน่อยนะครับ สักเล็กๆน้อยๆเห็นคุณ ปุ่มติดตามก็กดสักหน่อยนะครับ มาอีกแล้วนะครับ CJ แห่งการบิน ไอ้ห่า วันนี้จะพาทัวร์ภูเขาที่สูงที่สุดใน GTA นะครับ หรือเปล่านะครับ ไปกับแก๊งนะครับ ถ้าแก๊งล้มเมื่อไหร่คือผมก็จบเลยนะครับ ไปแล้ว ขึ้นเขาได้ ตามเข้ามานะพวก แบตข้าก็จะหมดแล้ว เร็วๆด้วย ผมไม่ชอบเปิดเน็ตเล่นเกมนะครับ แบตจะหมดเหลือโทรศัพท์ผมยิ่งไม่ค่อยดีอยู่ แต่ถ้าตกเขานี่ ขึ้นแม่งเลย เบาๆเบาๆเบาๆเร็วขึ้นไปพวก เฮ้ย ลงมา อ้าว เจริญพร ไปกันสองคนก็ได้วะ ไอ้ห่าเอ้ย ไอ้คันที่สองลง คันที่สามก็ลงตามเจริญ แต่คันแรกล่ะ ตามผมมาเป็นขี้ลอยน้ำเลย เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะ สอนโหลด GTA 200 MB นะครับ หรือไม่ก็ 200 กิกะไบต์นะครับ เล่นได้ 100% นะครับ ถ้าบางเครื่องเล่นไม่ได้แปลว่า เครื่องคุณไม่ค่อยดีก็ได้นะครับ โอ้ อ้าว หายไปไหนแล้วอ่ะ หายไปไหนแล้วล่ะ มันจะขึ้นได้ไหมเนี่ย ไอ้คนเดียวก็ได้ ลุยเลย คนเดียวก็ไปได้ ก็ขึ้นเลย เอ้ย รถล้ม เอ้ย รถอยู่ไหน เออ ลุยลุยลุยไปให้ได้คำฝันที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่ไหนเขา ใช่หนูอะ ภรรยาอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ยอดเขาที่สูงที่สุดของ GTA San Andreas ถึงแล้ว ก็พวกพี่ๆน้องๆอยากให้ผมทำคลิปอะไร ก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ไปเลย ผมไม่ชอบเปิดเสียงเล่นเกมนะครับ มันไม่ค่อยดี ผมไม่ค่อยชอบเสียงครับ ถ้าลองเปิดสักหน่อยก็ยังดี
But I wanted
การคุยของผมนะครับ เอ้ย ถึงสักที ยอดเขาที่สูงที่สุดของ GTA ก็จะขึ้นได้ ขึ้นเมื่อไหร่ ก็เหินตามเลย CJ บินได้ ตึก CJ ใต้หง ลาก่อนนะครับ